เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกใช้งานอีกแล้วนะครับคันนี้รถปี 2012 ราคาถูกๆอีกเช่นเคยนะครับ 78,000 บาทเท่านั้นเองรถปี 2012 นะครับตัว S Ford Fiesta เครื่อง 1.5 4D ครับเกียร์ออโต้ ขับ 2 นะครับ ภาษี 67 สีสวย ออปชั่นครบเบาะหนังเบาะพับได้เลยครับ ภายในสวยสะอาดสวยปิ๊งไม่เคยแก๊สไม่เคยชนหนักเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลย ชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆก็ยังใหม่ใช้ได้อีกยาวครับรถปี 2012 78,000 บาท สนใจก็ไปดูไปทดลองขับประกอบการตัดสินใจก่อนนะครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยมีไม้เลือกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับ ตอนนี้ก็รีวิวดูกันรอบๆคันกันครับ รูปทรงสวยงามรูปลักษณ์สวยงามครับไม่เคยติดแก๊สไม่เคยชนหนัก เล่มครบเบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ายังไงฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ